หากกล่าวถึงคำนี้คำว่าแม่ บังเกิดแก่สายตาชนคนทั้งพ้อง ก็นิ่งคิด นิ่งเงียบ นิ่งยืนมอง ไม่มีสองนึกถึงคุณพระมารดา เราเกิดมาตัวยังเล็กยังแบเบาะ ใจยังเสาะยังอ่อนแอนั่นแน่หนา ก็มีแม่คอยดูแลตลอดมา จนกายาเติบใหญ่ดั่งใจจิน พอท่านแก่ชราเฒ่าเข้าโลงศพ มือประนบสองกรหัตถ์ลงผกผิน ก่อนหน้านี้ไม่ฟังไม่ยลยิน กางปีกบินออกจากแม่ไปแต่ตัว พอนานเข้าเริ่มสำนึกบุญคุณแม่ ก็แน่แท้แม่ไม่อยู่ให้ทูลหัว ถึงแม่ไปแม่ก็ไปได้แต่ตัว ลูกนั้นชั่วขอทำดีเพื่อแม่เอย